สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 17 ตุลาคม กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ คุณผู้ชมคะที่นครเกาสงมีแรงงาน Indonesia หญิงรายหนึ่ง หารายได้เสริมด้วยการเปิดทำศัลยกรรมความงามเถื่อน จัดฟันและฟอกสีฟัน ทั้งที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ อาศัยแค่เรียนรู้จากการดูคลิปวิดีโอ เช่าห้องพักในโรงแรมเปิดเป็นคลินิกศัลยกรรมความงาม โฆษณาผ่านสื่อโซเชียล ดึงดูดแรงงานชาติเดียวกันมาทำศัลยกรรมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วนี้ถูกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวบตัวแล้ว
การจัดฟันและการเปรียบเทียบก่อนและหลังจัดฟันเพื่อโฆษณา เมื่อเร็วๆนี้หน่วยเฉพาะกิจของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสาขาภาคใต้ได้รับแจ้งว่าแรงงานต่างชาติชาว Indonesia แอบเปิดศัลยกรรมเสริมความงามผิดกฎหมาย เนื่องจากมีราคาถูกและโควต้าจำกัด จึงดึงดูดแรงงานต่างชาติจำนวนมากทำการนัดหมาย
咪女于是上网看影片，自学矫正技术，且不定时在网络公布预约医美疗程时段及地点。因费用便宜且名额有限，吸引许多同乡慕名预约。
เจ้าหน้าที่จับกุมแรงงานต่างชาติที่ใช้ห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งเป็นสตูดิโอชั่วคราวในเขตซานหมิงนครเกาสง ยังพบเครื่องมือทางการแพทย์จำนวนมากในที่เกิดเหตุ คดีได้ถูกส่งให้สำนักงานอัยการสอบสวนต่อไป ผู้ประกอบการโรงแรมกล่าวว่าไม่ทราบจุดประสงค์ของผู้เข้าพัก เท่าที่ทราบแรงงานต่างชาติจ่ายค่าทำศัลยกรรมแต่ละครั้งเพียงไม่กี่พันเหรียญไต้หวัน แพทย์เตือนว่าการทำศัลยกรรมเถื่อนไม่มีใบอนุญาตทางกฎหมายอาจมีผลข้างเคียงตามมา
美白的药剂其实是要通过卫署字号，它才是一个安全的药剂。
แพทย์จะตรวจสุขภาพฟันของผู้ป่วยอย่างละเอียด การจัดฟันอาจมีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายได้ในระหว่างการประเมินจนถึงการรักษา ซึ่งแพทย์เตือนว่าอย่าเลือกหมอเถื่อนที่ราคาถูกเพื่อหลีกเลี่ยงผลเสียที่ไม่สามารถแก้ไขได้
คุณผู้ชมคะดาวหางจื่อจินซานแอตลาสซึ่งได้ชื่อว่าเป็นดาวหางที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าที่สุกสว่างที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมได้เคลื่อนเข้าใกล้โลกมากที่สุด หลังจากที่พบดาวหางดวงนี้ในระบบสุริยะจักรวาลเมื่อ 80,000 กว่าปีที่แล้ว ก่อนวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมนี้เพียงใช้กล้องส่องทางไกลก็สามารถมองเห็นดาวหางดวงนี้ได้อย่างชัดเจนค่ะ
เจ้าหน้าที่สถานีอุตุนิยมวิทยาอี้ซาน กรมอุตุนิยมวิทยา ถ่ายภาพดาวหางจือจิงซานแอสลาส บนยอดเขาทางเหนือของอี้ซาน เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ท่ามกลางท้องฟ้าสีครามและเมฆสีขาว ดาวหางจือจิงซานแอสลาส ซึ่งเป็นดาวหางที่สว่างที่สุดในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในดาวหางไม่กี่ดวงที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งเป็นการคาบการโคจรที่ยาวที่สุด คาดว่าต้องใช้เวลา 80,000 ปีในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดในวันที่ 28 กันยายน และในวันที่ 12 ตุลาคม และเข้าใกล้โลกมากที่สุดด้วย แม้ว่าเราอาจจะได้เห็นมันอีกครั้งในอีกหลายหมื่นปีต่อมา แต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าโอกาสนั้นอาจมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
它就变成一个抛物线了。那这抛物线呢，就是两头都是开口的，也就是说，如果是在抛物线上运行的这么一个彗星啊，它进来以后，再出去它就不会再回来了。
ดาวหางดวงนี้ถูกค้นพบโดยหอดูดาวแอตลาสในแอฟริกาใต้เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว หลังจากการเปรียบเทียบ พบว่าเป็นดาวดวงเดียวกับที่หอจื่อจิงซานในจีนรายงานเมื่อวันที่ 9 มกราคมปีที่แล้ว คาดว่าก่อนวันที่ 20 ตุลาคมนี้ ดาวหางจะมีความสว่างระดับ 4 ขึ้นไป และสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ด้วยการใช้กล้องส่องทางไกล มองไปที่ท้องฟ้าทางทิศตะวันตก
เกิดเหตุนักเรียนประถมรายหนึ่งถูกงูเขียวกัดที่บริเวณใกล้ๆโรงเรียน ผู้เชี่ยวชาญเปิดเผยว่าหลังพายุไต้ฝุ่นพัดผ่านไปมีต้นไม้จำนวนไม่น้อยโค่นลงมาอาจส่งผลให้ผู้คนมีโอกาสเจองูได้บ่อยขึ้นเตือนประชาชนที่เก็บกวาดทำความสะอาดสภาพแวดล้อมต้องสวมถุงมือแบบหนาเพื่อป้องกันถูกงูกัด นิ้วเท้าของเด็กชายมีผ้าก๊อซพันไว้เมื่อคืนวันที่ 14 ตุลาคมขณะที่ไปทิ้งขยะรู้สึกเจ็บแปลบที่นิ้วเท้าสันนิษฐานว่าถูกงูเขียวไผ่หางเขียวกัดเนื่องจากบ้านของเด็กคนนี้อยู่ห่างจากโรงเรียนเพียง 150 เมตรทางโรงเรียนจึงมีการโรยปูนขาวภายในรั้วโรงเรียนเพื่อป้องกันงูสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากกิ่งก้านต้นไม้จำนวนมากที่หักโค่นลงหลังไต้ฝุ่นพัดผ่านเพิ่มโอกาสที่คนจะเจองูบ่อยขึ้นเกาสงได้รับรายงานมีคนถูกงูกัดแล้ว3รายแต่กรมการเกษตรเผยว่าได้รับรายงานถูกงูกัดรวม 182 รายซึ่งไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน คุณผู้ชมคะกรมการท่องเที่ยวไต้หวันเปิดเผยว่าปีนี้คาดจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยือนไต้หวันประมาณ 7.5 ล้านคนค่ะซึ่งห่างจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ 10 ล้านคนมากจากสถิติของกรมการท่องเที่ยวระบุเดือนมกราคมถึงสิงหาคมปีนี้มีนักท่องเที่ยวเยือนไต้หวัน 6.41 ล้านคนส่งผลให้ขาดดุลด้านการท่องเที่ยวเป็นมูลค่า 730,000 ล้านเหรียญไต้หวันทำสถิติสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์
ซีเหมินติงกรุงไทเปเป็นหนึ่งในสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชอบมาเยี่ยมชม แต่กรมการท่องเที่ยวกระทรวงคมนาคมได้ตั้งเป้าหมายว่าจะมีนักท่องเที่ยวจำนวน 10 ล้านคนมาเที่ยวในปีนี้ แต่ยอมรับว่าเป้าหมายนี้อาจมีความยาก โดยคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาไต้หวันในปีนี้อยู่ที่ประมาณ 7.5 ล้านคน
I heard that the Taiwan's food is really great and also people are so <laughs> kind.
นักท่องเที่ยวหลายคนกล่าวว่าพวกเขาชอบอาหารไต้หวันและมนุษยสัมพันธ์ที่อบอุ่น จากสถิติของกรมการท่องเที่ยวกระทรวงคมนาคม ประเทศที่ชื่นชอบมาเที่ยวไต้หวันมากที่สุดคือฮ่องกงและมาเก๊า มีจำนวนมากกว่า 1.49 ล้านคน รองลงมาคือญี่ปุ่น มีจำนวน 1.328 ล้านคน และอันดับที่ 3 คือเกาหลีใต้ มีจำนวนประมาณ 1 ล้านคน พบว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจำนวนผู้เดินทางเข้าออกประเทศมีการขาดดุล โดยมีจำนวนออกมากกว่า 3 ปีที่แล้วขาดดุลเพียง 200,000 คน หลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นทุกปี ปีนี้ 8 เดือนแรก เพิ่มขึ้นถึง 6.41 ล้านคน ซึ่งเป็นสถิติสูงสุด และคาดว่าเศรษฐกิจจะขาดดุลสูงสุดถึง 730,000 ล้านเหรียญไต้หวัน
啊，比如说我们包括有抽这个5000块的奖励金的啊这样的做法，那这个应该也要持续来推动。
นักวิชาการเรียกร้องให้มีการฟื้นฟูการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ ยังสามารถทดลองยกเว้นวีซ่าให้บางประเทศเพื่อเพิ่มแรงจูงใจในการมาไต้หวัน ให้การขาดดุลการท่องเที่ยวไม่ขยายเพิ่มมากขึ้นอีกต่อไป
เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาที่ประเทศไนจีเรียเกิดเหตุรถบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำน้ำมันรั่วไหลออกมาตามด้วยการระเบิดอย่างรุนแรงจนไฟลุกท่วมเนื่องจากหลังรถน้ำมันพลิกคว่ำชาวบ้านจำนวนมากกรูกันออกมาตักน้ำมันที่รั่วไหลเมื่อเกิดระเบิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 147 คนบาดเจ็บอีก100 กว่าคน เปลวไฟลุกไหม้หลายจุดบนพื้นถนนเกิดเหตุรถบรรทุกน้ำมันของไนจีเรียคันหนึ่งพลิกคว่ำในช่วงกลางดึกชาวบ้านจำนวนมากแห่กันมาตักน้ำมันที่รั่วไหลออกมาโดยไม่เชื่อฟังคำห้ามปรามของตำรวจที่ห้ามเข้าใกล้พร้อมทำแนวปิดกั้นพื้นที่เกิดเหตุเอาไว้หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดระเบิดขึ้นทำให้มีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ไนจีเรียเป็นหนึ่งในประเทศที่ผลิตน้ำมันได้มากที่สุดในทวีปแอฟริกาแต่เนื่องจากปัญหาความยากจนที่รุนแรงทำให้น้ำมันกลายเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับประชาชนเมื่อเกิดเหตุรถบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำชาวบ้านจะกรูกันออกไปตักน้ำมันที่รั่วไหลออกมาโดยไม่คำนึงถึงอันตรายใดๆจากสถิติระบุปี 2563 เกิดเหตุรถบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำถึง 1,500 ครั้งและได้ฆ่าชีวิตประชาชนไปกว่า 500 คน พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ